งานนี้มีเฮอีกแล้วนะทุกคนนะ งานมันเด้งให้ไป Berger king thonglor นะครับโอเคเราจะไปรับ Berger king thonglor กัน ว้าวเข้าสู่น้ำฝนแล้วนะครับ ไปกันทุกคน ว้าว มันครึ้มตั้งมันทรงครึ้มๆตั้งแต่ที่อ่าผมอยู่ อะไรนะอยู่เคเควิลเลจหรือเปล่าเควิลเลจของอ่าพระรามสี่นะครับมันครึ้มๆตั้งแต่ตอนนั้นละ ตอนนี้มันก็ เลยแบบตกลงมาอย่างหนักนะครับ ว้าว โอเคเราค่อยๆไปเอานะครับเพราะว่าถนนมันอาจจะลื่นก็ได้ โอเคถึง Berger king แล้ว แล้วแล้วเราก็ถึงร้านที่เราตามหามาโนนานนะครับทุกคนนะ ดูสภาพผมตอนนี้ก่อนนะครับ <laughs> โอ้ยับเยินเลยครับทุกคนแล้วดูท้องฟ้านะครับเป็นไงทุกคน <laughs> ท้องฟ้าก็ เต็มไปด้วยความมืดมิดนะครับ เดี๋ยวเราจะไปแกล้งออเดอร์ก่อนนะครับ ว้าว เป็นไงครับบรรยากาศ ของการส่งวิถีส่งอาหารของตามสไตล์ผมนะครับทุกคนนะ ก็ โดนฝนเราก็ไปนะครับโดนแดดเราก็ไป <laughs> ไม่ใช่อะไรนะครับเพราะเราหาตังค์นะครับเราหาเงินเพราะเงินตัวเดียวนะทุกคนนะถึงทำให้เราเป็นแบบนี้ได้ เอ่อ ถ้าไม่ ถ้าเราไม่ทำเราก็ไม่ไม่ได้เงินนะครับเราก็ต้องทำไป ดังนั้น ดังนั้นนะครับทุกคนความยากลำบากของการส่งอาหารที่ผมพยายามรีวิวให้กับทุกคนได้เห็นนะครับ เราก็ได้ถ่ายทำมาค่อนข้างที่จะหลาย อี พี แล้วนะครับถ้าใครได้ดูนะครับอย่าลืมกดไลค์กด subscribe ให้กับช่องของเราด้วยนะครับ เพราะว่าช่องของเรามันมันไม่ได้มีแต่เราขับรถขับอะไรนะครับทุกคนคือ ผมเป็นคนที่ชอบงานศิลปะด้วยผมจะ อ่าเวลาผมไป ตามที่ต่างๆนะครับผมจะวาดรูปแล้วก็เป็นคลิปเกี่ยวกับการวาดงานศิลปะด้วยนะครับทุกคนแล้วก็ใครที่ชื่นชอบงานศิลปะที่แปลกๆใหม่ๆแล้วก็เป็นอิสระสามารถที่จะไปกดติดตามที่ช่องของผมได้นะครับ เดี๋ยวให้เขาผ่านไปก่อน เขินเขินพูด <laughs> มันสตันนะครับเขินพูดมาเลยสตันโอเค อย่าลืมกดไลค์กดแชร์แล้วก็ subscribe ด้วยนะครับ บ๊ายบายเอ้ยยังไม่จบคลิปนะครับทุกคนเดี๋ยวผมจะไปรับ Berger king แล้วก็จะไปส่ง เดี๋ยวค่อยค่อยปิดคลิปกันโอเค ได้มาแล้วนะครับเบอร์เกอร์ Berger king นะครับทุกคนเดี๋ยวเราจะเอาไปใส่กล่องแล้วก็จะไปส่งให้กับลูกค้านะครับ ไปตากฝนต่อไปนะครับ <laughs> เส้นทางที่เราจะเส้นทางที่เราจะไปส่งนะครับ มันจะเป็นอ่า น่าจะใกล้ๆกับเกตเวย์นะครับทุกคน มันจะเป็นซอย ถ้าผมจำไม่ผิดน่าจะซอยสี่สองนะครับ น่าจะเป็นซอยสี่สอง โอเค ซอยสี่สองมันวันเบนะครับ อย่าลืมว่ามันเป็นวันเบแล้วก็มันไม่สามารถที่จะเข้าไปแล้วก็ออกมาได้ ดังนั้นผมก็น่าจะ ไม่รู้สิทุกคน ไม่รู้จะทำยังไง เดี๋ยว ไปดูหน้างานดีกว่า ตอนนี้เราก็ ถึงแล้วนะครับ ด้วยความยากลำบาก เป็นตอนนี้น่าจะ สิบแปดนาฬิกาพอดีนะครับ ทุกคนก็ น่าจะเป็นการเคารพธงชาติพอดี เพราะว่าเราอยู่ใกล้โรงเรียนนะ <laughs> โอเค เดี๋ยวเราจะไปส่งออเดอร์เราก่อน ขับรถลำบากมากนะครับฝนตกแบบนี้ <laughs> บางทีผมพูดพูดอยู่แบบนี้ คนก็รอเอาอาหารก็มีนะ <laughs> โอเค เดี๋ยวไปก่อนครับ ออเดอร์นี้ถือว่าเสร็จสิ้นสมบูรณ์นะครับ